สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ภาษาไทยก็ยังอยู่ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์อยู่นะคะ เพราะเรื่องนี้ มีเนื้อหาเยอะนะคะ แล้วก็แบบฝึกก็หลายหน้า นี้เรามาช่วยกันทำนักเรียนก็ทำพร้อมกับครูไปเลยเนาะ จะได้ทำได้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาไทย หลักภาษาเล่มเขียวเล่มนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เตรียมดินสอยางลบขึ้นมาเลยทำพร้อมกันไปเลยนะคะทำให้เสร็จไปในชั่วโมงนี้แหละ นักเรียนจะได้ไม่ต้องมีงานเยอะ เพราะนักเรียนก็เรียนมีการบ้านเยอะหลายอย่างนะคะทำให้เสร็จนะคะอ้าวก็เปิดไปหน้า36โทษทีหน้า37นะคะ นักเรียนเปิดไปหน้า37นะคะก็เจอตารางการผันวรรณยุกต์ ให้นักเรียนผันในตารางอันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนผัน5เสียงไปเลย เวลานักเรียนผัน คำที่นักเรียนผันออกมาเนี่ยนักเรียนผันเป็นคำอะไรเป็นตัวพยัญชนะอะไรนักเรียนเขียนลงไปตามนั้นเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้อง เอาพยัญชนะตัวเดียวกันไม่ต้องเพราะที่ว่าให้มาเนี่ย มันเป็นอักษรส่วนมากจะเป็นอักษรสูงกับอักษรต่ำ ไม่ค่อยมีอักษรกลางหรอกถ้าอักษรกลางเนี่ยจะผันได้5เสียงเลยแต่อักษรสูงอักษรต่ำเนี่ยจะผันได้แค่3เสียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นพยัญชนะที่เราผันเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันมันจะเป็นพยัญชนะคู่นะคะเป็นตัวคู่เช่นคอควายก็คู่ขอไข่อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็ให้มานักเรียนก็ลองดูนะคะคำแรก ทำพร้อมกับครูไปเลยนะคะเขียนพร้อมกันไปเลยเขาให้คำว่าคามา นักเรียนก็เริ่มลองผันดูว่าคาเนี่ย เราจะเขียนสามัญเนี่ยคำแรกอะไรนักเรียนผันดูก่อนอย่าเพิ่งเขียนตอนแรกอย่าเพิ่งเขียนนะคะ ใช้ผันเสียงออกมาก่อนเช่นเขาให้คาใช่ไหมคะแล้วก็ ใช้ลองใช้ที่ครูเคยสอนใช้นิ้วก็ได้นะคะคาขาคาขาขา เห็นไหมคะ แสดงว่าคำนี้ ไม่ใช่เป็นอักษรกลางแน่เลยเพราะมันมีเสียงคอควายแล้วก็ขอไข่ คอควายเสียงคอควายเป็นชนะต้นคอควายเนี่ยคอควายเนี่ยอยู่อักษรต่ำนะคะ ส่วนขอไข่เนี่ยอยู่อักษรสูงก็แสดงว่า ขอไข่เนี่ย ผันได้3เสียง คอควายก็ผันได้3เสียงเหมือนกันก็ลองมาดูว่าจะยังไง เช่น เมื่อกี้เราลงสามัญคาเนาะก็เป็นคานักเรียนเขียนไปที่สามัญนะคา เอกก็คานะคะโทก็ ค่าทีนี้โทเนี่ยค่าเนี่ยมันได้สองคำก็คือคอควายค่าคำหนึ่งแล้วก็นักเรียนใช้ขีดสแลชลงมาเป็นค่าขอไข่คำหนึ่งเพราะฉะนั้นเสียงโทอันนี้ได้คอควายและขอไข่นะคะ แล้วก็เสียงตรีก็ขา เสียงจัตวาก็ขา ก็จะออกมาเป็น ค่าคาขาค่าค่าสองค่านะคะขาขา ต่อไปเหงา เหงา เหงาก็ผันก่อนนะเงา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 เหงา นั่นเขียนไปตามที่เรียนผันเลยนะคะ สวนบ้างสวน สวนเราก็ต้อง เริ่มต้นด้วยส่วน ซอโซ่นะคะส่วนส่วนส่วน สวนสวนส่วนเนี่ยก็ได้สองคำเหมือนกันคือตรงเสียงโทอ่ะได้ตรงซอโซ่กับสอเสือนะคะ น้อยหน่อยน้อยน้อยหน่อย แมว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 เห็นไหมคะ นักเรียนเขียนตามที่เรียนผันไปเลยมีด้วยกัน5ข้อนักเรียนก็ลองดูคลิปวิดีโอที่ครูอัดเนี่ย ครูก็มีเฉลยมาให้แต่นักเรียนก็ต้องผันเองด้วยนะคะจะได้ผันได้นะคะ ส่วนข้อ4ใหญ่ ให้นักเรียนเขียนอีก2คำเขาให้คำว่าบางมาเป็นเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวานะคะ ภาษามัญก็ให้บางมาอีก2คำนั่นเองก็หาเองก็ได้ครูก็ เฉลยให้2ข้อก็แล้วกันเนาะก็เป็น ทองกับมันแล้วก็ไก่ก็เป็นอกกับข้าว นักเรียนลองทำดู